มาเด้อจ้า ทะเลบางแสน น้ำใสอยู่เด้นี่ มาเลย มาเลย คนหลายหลายพุ้น เห็นบ่ ไปย่างแน่นี่เด้อ ว่างงานก็เลยมาเที่ยวไกลแน่มื้อนี้ คนหลายหลาย ย่างหลิ้นทะเลเลยจ้า หลิ้นน้ำทะเลเลยจ้า ขอย่างเลยค่ะ มาเลยจ้า มาเลย มาเลย นี่ผู้ใดสิหลิ้นน้ำมาเลยจ้า ทะเลบางแสน น้ำใสอยู่เด้นี่ อยู่ใกล้ๆ ก็มาหลิ้นนำแหน่เด้อ อยู่ใกล้ๆ ก็มาหลิ้นนำแหน่เด้อ คือฝนสิตกนี่ แต่ว่าบ่ตก สวยบ่ สวยบ่ ทะเลบางแสน ย่างหลิ้นทะเลเลยจ้า คือฝนสิตกนี่ แต่ว่าบ่ตก อยู่ใกล้ๆ ก็มาหลิ้นนำแหน่เด้อ จ้า บ่ มาเลย มาเลย คนหลายหลายพุ้น เห็นบ่ ไปย่างแน่นี่เด้อ อยู่ใกล้ๆ ก็มาหลิ้นนำแหน่เด้อ ຢູ່ໃກ້ໆກໍມາຫຼິ້ນນຳແດ່ເດີ ມາเด้อจ้า ทะเลบางแสน น้ำใสอยู่เด้นี่ ນີ້ຄົນຫຼິ້ນນ້ຳຫຼາຍໆ. ຄືຝົນຊິຕົກນີ້ ແຕ່ວ່າບໍ່ຕົກ. ຄືຝົນຊິຕົກນີ້ ແຕ່ວ່າບໍ່ຕົກ. ຢູ່ໃກ້ໆກໍມາເດີຈ້າ. ມາເດີ ມາເດີ ມາຫຼິ້ນນ້ຳທະເລ. ຍ່າງຫຼິ້ນทะเลเด้อจ้า. ຈ້າ. ບໍ່ ມາເດີ ມາเด้อ ຄົນຫຼາຍຫຼາຍພຸ້ນ ເຫັນບໍ່? ໄປຍ່າງແນວນີ້ເດີ. ຢູ່ໃກ້ໆກໍມາຫຼິ້ນນຳແດ່ເດີ. ນ້ຳໃສຈ້າ ນ້ຳໃສ. ມາเด้อจ้า ทะเลบางแสน น้ำใสอยู่เด้นี่ สวยบ่ สวยบ่ ทะเลบางแสน. ຂໍຍ່າງເລີຍຄ່ະ. ມາເລີຍຈ້າ ມາເລີຍ ມาเด้อ ນີ້ຜູ້ໃດຊິຫຼິ້ນນ້ຳ ຢູ່ໃກ້ໆກໍມາเด้อจ้า. ມາເດີ ມາເດີ ມາຫຼິ້ນນ້ຳທะเล ວ່າງງານກໍເລີຍມາທ່ຽວໄກແດ່ມື້ນີ້ ຄົນຫຼາຍຫຼາຍ. ຍ່າງຫຼິ້ນทะเลเด้อจ้า.
อยู่ใกล้ๆก็มาดินน้ำในเด้อ เห็นบ่เนี่ย นี่คนดินน้ำได้หลาย มาเด้อจ้า ทะเลบางแสน น้ำใสอยู่เด้เนี่ย ว่างงานก็เลยมาเที่ยวไกลแน่มื้อนี้ คนหลายหลาย ดินน้ำทะเลแล้วจ้า มาเลย มาเลย คนหลายหลายพุ่น เห็นบ่ พะย่างแน่นี่เด้อ อยู่ใกล้ๆก็มาดินน้ำแน่เด้อ อยู่ใกล้ๆก็มาดินน้ำแน่เด้อ อยู่ใกล้ๆก็มาเด้อจ้า มาเลย มาเลย มาหลิ้นน้ำทะเล มาเด้อจ้า ทะเลบางแสน น้ำใสอยู่เด้นี่ อยู่ใกล้ๆก็มาหลิ้นนำแหน่เด้อ เห็นบ่เนี่ย อยู่ใกล้ๆก็มาหลิ้นนำแหน่เด้อ เห็นบ่เนี่ย น้ำใสจ้า น้ำใส มาเลย มาเลย คนหลายหลายพุ่น เห็นบ่ พะย่างแน่นี่เด้อ อยู่ใกล้ๆก็มาเลยจ้า มาเลย มาเลย มาหลิ้นน้ำทะเล หลิ้นน้ำทะเลแล้วจ้า ຫຼິ້ນນ້ຳทะเลเด้อจ้า มาเด้อ มาเด้อ คนหลายหลายພຸ້ນ เห็นบ่ ໄປຍ່າງແນວນີ້ເດີ. ຢູ່ໃກ້ໆກໍມາຫຼິ້ນນຳແດ່ເດີ. ນີ້ຄົນຫຼິ້ນນ້ຳຫຼາຍໆ. ນ້ຳໃສຈ້າ ນ້ຳໃສ. ມາเด้อจ้า ทะเลบางแสน น้ำใสอยู่เด้นี่.